โยกทีโมนจะสักใส่สีสักดีสักถูกสักแนวสักยันสักไปด้วยใจคืนเคงแต่
โอเค คลิปนี้เราก็จะมาฝึกสักงานฟอนต์โรมันนะครับ ฟอนต์โรมันนี่ก็เป็นลายซุปเปอร์ฮิตอีกลายหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนก็นิยมสักกันนะครับ ก็ เรียกได้ว่า นิยมมากกว่างานภาพอีกนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น งานแบบ ผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็น ฟอนต์ชื่อฟอนต์โรมันก็วันนี้ก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ อาหารเนี้ย มันอาจยาวไป เดี๋ยวผมจะเอาแค่4ตัว ทุกครั้ง ที่ลอกลายงานฟอนต์โรมันนะครับ ทุกครั้งเนี่ย เราจะต้อง ตีเส้นบรรทัดก่อนนะครับนี่ วันนี้ผมจะเอาแค่4ตัวนี้นะครับ มันจะได้ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวมาก ก็โอเค ก็เริ่มได้เลยนะครับ ตีเส้นบรรทัดก่อนนะครับ <coughs> ตีเส้นบรรทัดบนล่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าขอบเขตเนี่ยของตัวหนังสือเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าผิวคนมันโค้ง มันไม่ได้เป็น ระนาบเส้นตรงนะครับ เพราะว่าถ้าแปะแล้วอ่ะพอเจอกับผิวโค้งบางทีเรางงว่าแบบเอ้ย มันตรงกันหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยบางทีแบบ ตัวนี้ขึ้นมาอยู่บนตัวอีกตัวหนึ่งลงมาอยู่ล่าง โอเค พอเราตีเส้นบรรทัดได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลอกลายได้เลย ก็ลอกลายไปตามแบบได้เลยนะครับ จะเห็นว่าฟอนต์โรมันเนี่ยมันจะมีขีดบนขีดล่างนะครับ แล้วก็ ขีดบนขีดล่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับเนี่ยอย่างตัว X เนี่ยก็จะมี ขีดบนขีดล่างเพื่อที่จะให้รู้ว่าเป็นขอบเขตของตัวหนังสือนะครับ ขอบเขตมันจะมีอยู่แค่นี้เนี่ยตัว M นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ ให้รู้ว่าแบบขอบเขตมันอยู่ตรงนี้นะผมเลื่อนให้ชัดๆนี่ ไม่ได้ขอบเขตบนล่างแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ลอกลายในส่วนที่เป็นเส้นตรงกลางนะครับ แล้วก็ลากตามไปเลย ปึ๊บ ความหนาก็เดินเป็นเส้นคู่นะครับ ตัว C นี่ก็ ตัว C จะเป็นตัวเดียวที่จะเป็นเส้นโค้งนะครับ ส่วนใหญ่นอกนั้นจะเป็นเส้นตรง เมื่อเราได้ดังนี้แล้วนะครับเราก็มาพลิกดูด้านหลัง ก็จะเห็นว่าหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ตรงช่องเนี่ย คือจะเป็นส่วนที่เราถมดำ เดี๋ยวเราจะถมดำในช่องระหว่างเส้นนี่นะครับ ต่อไปก็เป็นตัว X วันนี้ก็ สาธิตก็เอาแค่4ตัวก่อนนะครับ คลิปมันจะได้ไม่ต้องยาวมาก แล้วก็มาตัว M โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ละ4ตัว ทีนี้เราก็ จะมา ติดบนหนังเทียมเลยนะครับ ก็ตัดเฉพาะ ส่วนที่เราต้องการจะทำงานนะครับ เนี่ยผมก็ สาธิตแค่4ตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัดออกมานี่นะครับ นี่ตัดออกมาพอได้ดังนี้แล้วนะครับแล้วก็หนังเทียมทุกครั้งนะครับจะต้องลงแป้งก่อนนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันสกปรก เดี๋ยวแป้งมันจะช่วยแบบ ขัดเช็ด ซับคราบมันแล้วก็ความชื้นต่างๆนะครับที่เป็นสิ่งสกปรกออกจากหนังเทียมเนี่ยมันจะช่วยดูดซับ ไอ้คราบซับสกปรกต่างๆนะครับ โอเค ไม่ได้ดังนี้แล้ว เราก็เล็งเลยเราจะตรงไหน ผมเอาตรงนี้ก็ได้ ก็บีบน้ำยาลอกลายนะครับน้ำยาลอกลายก็แล้วแต่ยี่ห้อเลยนะครับ ใครอยากใช้ยี่ห้ออะไรก็ตามสบายแล้วก็บีบมาได้เลยครับ นิดเดียวพอ นิดเดียวพอนะครับระวังมันทะลักออกมานะแค่นี้พอ นิดเดียวทาในตำแหน่งที่เรา ต้องการจะลงเข็มนะครับ ทาไปบางๆทาไปบางๆไม่ต้องเยิ้มนะครับ เสร็จแล้วก็แปะเลย ปุ๊บ สมมติว่าตรงแล้วกันโอเค แล้วก็ดึงออกมา โอเคหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือหน้าตาที่เรา จะทำงานในวันนี้นะครับต่อมาก็ใส่ถุงมือกันได้เลยนะครับ ถุงมือก็ถุงมือทั่วไปนะครับถุงมือ ซื้อตามอุปกรณ์สักก็ได้หรือร้านขายยาก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ถุงมือไป ต่อมาเราก็เตรียมเครื่องสักนะครับก็ เครื่องสักผมก็เครื่องเพ็นตัวเดิมนะครับ แล้วก็เตรียมเข็มกันไป ชิปใส่แบต เดินเส้นเราจะใช้เข็มเบอร์ไม่ใหญ่นะครับเนี่ย อันเนี้ยผมใช้ 5RL จะใช้ 5 หรือ 3 ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น เส้นที่ไม่ใหญ่เส้นเล็กๆนะครับเพราะงานฟ้อนต์เนี่ย ถ้าเส้นใหญ่มันจะดู เทอะทะเกินไป เนี่ยแล้วก็ใส่เข็มไปกรึบ เปิดเครื่อง ผมจะตั้งไฟอยู่ที่ 8.4 นะครับแต่ถ้าเป็น เนื้อคนจริงเนี่ยผมใช้แค่ 8.3 แต่เนี่ยหนังเทียมมันแข็งกว่าก็ใช้ 8.4 แล้วก็เตรียมแบบเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะครับวัสลีนอะไรก็เตรียมไป วัสลีน โอเคเปิดเครื่องเลย ปล่อยปลายเข็มแค่ มิลนิดๆพอนะครับไม่เกินมิลครึ่ง นิดเดียวพอ เนี่ยมิลนิดๆเท่านั้น โอเคเราก็มาเริ่มกันได้เลยนะครับ เตรียมทิชชู่ บีบ น้ำสบู่ แล้วก็เริ่มได้เลย นี่ ทุกครั้ง ที่ทำงานฟอนต์นะครับ ฟอนต์โรมันนะครับนี่ ให้เราขีดบนขีดล่างก่อนเราสังเกตว่า ฟอนต์โรมันเนี่ยมันจะมีเส้น ขีดข้างบนและขีดข้างล่างอย่างตัว X เนี่ยจะมีขีดข้างบนและขีดข้างล่างให้เราขีดก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าขอบเขตของตัวหนังสือเนี่ยมันอยู่แค่ไหน เพราะว่าตัวหนังสือมันจะได้ไม่เกินออกมาจากบรรทัดที่เรา มาร์กจุดไว้นะครับทีนี้เราก็เริ่มได้เลย นิ้วชี้นิ้วโป้งขึงหนังให้ตึงนะครับ แล้วก็แตะปลายเข็มที่ตำแหน่ง ที่เราต้องการ ขีดเลย เอาบนเอาล่าง เสร็จแล้วก็แค่ซับๆพอนะครับ แค่ซับๆพอเพราะว่าถ้าเช็ดแรงอ่ะเดี๋ยวหมึกลอกลายมันจะหายไปด้วยนะครับ แล้วก็ต่อเลย ต่อด้วยตัว X นะครับ ขีดบน อันนี้ขีดล่างก่อน แล้วก็ขีดบน โอเคแล้วก็แค่ซับๆพอ ต่อไปตัวที่มีขีด ก็จะมีแค่ตัว V อีกตัว นี่ โอเค จบแล้วในส่วนของขีดบนขีดล่างนะครับ แค่นี้ก็ง่ายๆทีนี้เราก็มา สู่ตรงเส้นตรงกลางนะครับ เส้นตรงกลางก็ ลากไปเลย ผมขยับไปอยู่ตรงกลางหน่อย โอเค คราวนี้ก็ง่ายละ งานฟอนต์โรมันเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่เส้นตรงนะครับจะมีเส้นโค้งแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น โอเคแล้วก็ลากไปตามเส้นเลย ช้าๆไม่ต้องเร็วนะครับ ไปทีละเส้นเลย ลากเสร็จก็แค่ซับๆพอตัวไหนมันเอียงอะไรเงี้ยแล้วก็เอี้ยวตัวให้ได้มุมที่ เราถนัดนะครับ ช้าๆไม่ต้องเร็วมากนะครับ ค่อยๆไปทีละตัว ต่อไปจะเป็นตัว C ตัว C นี่จะ แตกต่างจากตัวอื่นหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นโค้ง นิ้วชี้กับนิ้วโป้งคลึงหนังไว้ตลอดนะครับ แล้วก็พยายาม ตีโค้งให้สวยๆนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็เอี้ยวตัวให้อยู่ในมุมที่เรารู้สึกว่าเราถนัดที่สุดนะครับ ค่อยๆไปใจเย็นนะครับ พยายามงานฟอนต์เนี่ยต้องพยายามให้แม่นยำที่สุดนะฮะ เพราะว่าถ้าพลาดแล้วอ่ะมันแก้อะไรไม่ได้ฮะ ถ้าคนลายมือสวยๆก็จะได้เปรียบหน่อย อันนี้ลายมือผมก็ธรรมดาธรรมดาก็ คร่าวๆนะครับ ก็ค่อยๆไปถ้าไม่มั่นใจก็หยุดก่อนนะครับหยุดเช็คดูก่อน ไม่ต้องรีบแบบลากเอาให้ได้นะครับเพราะว่า <coughs> ถ้าเราไม่ชัวร์แต่พอรีบลากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันออกมาไม่สวย โอเคตัว C เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ตัว X นะครับ ช้าๆ หนังเทียมมันจะยากหน่อยตรงที่มันเช็ดลำบากนะครับเพราะ ถ้าเราเช็ดแรงเนี่ย ไอ้ หมึกลอกลายมันจะหายไปนะครับพอหมึกลอกลายหายไปเนี่ย เรามันก็จะยุ่งเลยเราจะมองไม่เห็นต้นแบบเลยแต่ถ้าเนื้อคนจริงจะไม่เป็นนะครับ เนื้อคนจริง ก็คือเช็ดได้เลยแต่เนี่ยผมพยายาม ไม่เช็ดนะครับเช็ดแรงมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันหนังเทียมไอ้แบบลอกลายมันหลุดนะครับ เนี่ยขนาดซับๆยังจะหายไปเลย ค่อยๆนะครับใจเย็น เล็งให้ดี โอเค ตัว X เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นตัว M นะครับ ค่อยๆซับ ใจเย็นๆนะครับ อย่าระวังอย่าเช็ดแรงเช็ดแรงแต่หมึกลอกลายมันหายไปด้วย ไปทีละเส้น โอเค เสร็จแล้วก็ซับ เส้นต่อไปเลย งานฟอนต์เนี่ยมันค่อนข้างต้องใช้สมาธิมากนะครับ มันเป็นงานที่โคตรจะฟิกเลย มันจะแตกต่างจากงานภาพนะครับ งานภาพนี่มันยังใช้ feeling ได้แต่ว่างานฟอนต์เนี่ยทุกอย่างจะต้องเป๊ะ พลาดไม่ได้ ถ้าพลาดแล้วคือลายมือ มันจะออกมาไม่สวยเลย พยายามให้เป๊ะที่สุดนะครับ โอเคอีกเส้นเดียวครับ ค่อยๆไปใจเย็น ก็ ขนาดเส้นฟอนต์แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เบอร์5เบอร์3นั่นแหละครับ เบอร์เข็มที่ใช้กัน เราต้องการเส้นที่ไม่หนามากนะครับงานฟอนต์ โอเค เสร็จแล้วนะครับมาได้ดังนี้แล้วเราก็ทำความสะอาด วัสลีนเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็เปลี่ยนกระดาษหน่อย โอเคเช็ดแล้วก็ จะได้ดูหน้าตาเส้นที่เราลากนะครับก็โอเคงา เส้นที่เราลากเมื่อกี้ก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ ตั้งให้ตรงๆให้ดู โอเคทีนี้เราก็จะมาเริ่มถมดำนะครับ การถมดำเราก็ ใช้เข็มเดินเส้นเมื่อกี้นั่นแหละที่ผมใช้อยู่เนี่ย 5RL อันนี้ผมใช้ 5RL นะครับ เก็บเข้าตามซอกเล็กๆก่อนนะครับ ซอกเล็กๆมุมแหลมๆเนี่ยแล้ว ระบายระบายเก็บก่อนพอเดี๋ยวเราจะใช้เข็มเบอร์ใหญ่เป็นตัวถม เราจะใช้เข็มเบอร์เล็กเนี่ยเก็บตามมุม ที่เป็นเล็กๆก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเข็มเบอร์ใหญ่เลยมันจะเข้ามุมเล็กๆพวกนี้ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยจะเห็นไหมมุมเล็กๆแหลมๆอย่างเงี้ย พอเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเข็ม พวกเส้นที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยดีแล้วก็ตกแต่งกันตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ถมไปด้วย ถมตามขอบๆมุมๆ ตัวสุดท้ายแล้ว โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็ ถมตรงตามส่วนที่เป็นมุม เล็กๆเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาถมส่วนในพื้นที่กว้าง จะเห็นว่าพื้นที่กว้างเนี่ยถ้าเราใช้เข็มตัวเดิมเนี่ยเข็ม 5R ตัวเดิมเนี่ยมันจะใช้เวลานานในการถมซึ่งถ้าเกิดความหนามันไม่มากอ่ะก็ใช้เข็มตัวเดิมเนี่ยถมได้เลยแต่นี่มันจะกว้างหน่อยผมก็จะเปลี่ยนเข็มหน่อยนะครับ ในผมก็ ใช้ เบอร์เข็มที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์9นะครับแล้วเราก็ จากตอนแรกที่เราเดินเส้นอยู่ที่ 8.4 นะครับเราก็ลดไฟลง เหลือแค่ประมาณสัก 6.8 ก็ได้ 6.8 6.9 7.0 อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราจะถม เพราะการถมเนี่ยมันคือการวน วนวนวนหลายๆครั้งถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ยจะผิวหนังมันจะผิวหนังลูกค้า จะพังได้นะครับ แล้วก็ต้องลดไฟลงหน่อย ทีนี้ เราก็จะมาเริ่มถมกันครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้ที่ 6.7 ก่อนนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า 6.7 ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ถมได้เลย ทีนี้มันมีเส้นขอบเขตที่เราเดินเส้นไว้แล้วเนี่ยมันก็ง่ายละ เราก็ ใช้ เข็มที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือเป็นผมใช้เบอร์ 9 9 RL วนถมเลย ถมในช่องว่าง มันใช้เข็มตัวแรกถมก็ได้นะครับ แต่มันจะช้า เพราะมันเป็นเบอร์เล็ก แล้วก็ เปลี่ยนเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง มันจะได้ถมกินพื้นที่ได้มากขึ้น แล้วก็ค่อยๆวน ค่อยๆเก็บถมไปนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเบาไปอะไรเงี้ย ก็เพิ่มไฟอีกนิดก็ได้นะครับ 6.7 6.8 6.9 7.0 อันนี้ผมเพิ่มเป็น 7.0 แล้วมันจะได้ กินพื้นที่ได้ จะได้เข้มได้ทันทีหน่อย โอเค เนี่ยแล้วก็ได้แล้วครับ 1 ตัว ต่อมาแล้วก็ไล่เก็บ ตัวต่อไปได้เลยนะครับ ค่อยๆไปทีละตัว นี่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตว่าตรงขอบเนี่ยมันก็จะ มีช่องว่างสีขาวนะครับ แล้วก็พยายามถมไปให้ถึงขอบ เอาให้เนียบ ทีนี้เราก็ได้3ตัวแล้วครับเนี่ย ก็ไม่ได้ช้าอะไรมาก ก็ไปเรื่อยๆ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ดูว่าตรงไหนที่มันยังมีขาวๆอยู่แล้วก็แต้มๆ ไปให้เต็มพื้นที่ ต่อไปก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว M ค่อยๆวนเก็บไปใจเย็น ก็คือถมไปเช็ดไปนะครับ เราจะได้รู้ว่าที่เราถมไปเนี่ย มัน มิดเต็มพื้นที่หรือยัง ถ้ายังเห็นว่าจะเป็นอย่างนี้ขาวๆอยู่แล้วก็ตามเก็บตามแต้มให้เรียบร้อยนะครับ อีกช่องหนึ่งครับช่องสุดท้าย อีกนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ ถ้าแล้วเราก็มาเช็คดูนะครับว่าตรงไหนยังมีตรงไหนที่มันยังมี ขาวๆอยู่นะครับแล้วก็ตามเก็บให้หมดนะครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงตามแถวขอบๆนะครับ ตามเก็บอย่าให้เหลือพื้นที่สีขาวนะครับในบริเวณที่เราต้องถมนะครับ เก็บงานให้เนียบทีนี้ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดดูได้เลย ก็อันนี้จะเป็นการ สักฟอนต์โรมันในแบบง่ายๆนะครับแล้วก็แต่บางคนเนี่ยก็จะแบบเก็บรายละเอียดได้เนียบ เนียบประหนักขนาดจนแบบเหมือนออกมาจากเครื่องพิมพ์เลยแต่เนี้ยผมแค่คร่าวๆเป็น ในแบบที่แบบนักเรียน สักหรือมือใหม่เนี่ยเอาไปฝึกกันได้นะครับมันเป็นแบบง่ายๆแล้วถ้าใครเก่งกว่านี้นะครับก็สามารถใช้เข็มเบอร์เล็กลงอีก เบอร์3หรือบางทีอาจจะเป็นเบอร์1ด้วยซ้ำนะครับเก็บเอาแบบ ให้เป๊ะให้เนียบยิ่งกว่านี้อีกครับอันนี้แต่เนี่ยผมเป็นแค่ตัวอย่างง่ายๆคร่าวๆนะครับเอาไปฝึกกันสำหรับมือใหม่นะครับก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ คลิปสอนสักงานฟอนต์โรมันง่ายๆในแบบฝึกหัดง่ายๆสำหรับช่างสักมือใหม่หรือผู้ที่สนใจอยากจะสักเริ่มหัดสักนะครับก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขยันขยันฝึกมากๆนะครับสู้ๆนะครับมาดูแล้วต้องไปทำด้วยนะครับไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะครับ ขยันฝึกมากๆโอเค พบกันคลิปหน้าครับ